สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้มาพบกับน้องการ์ดอีกเช่นเคยนะคะ ใครที่กำลังตามหารถกระบะผ่อนถูก ไมล์น้อย สภาพป้ายแดงแล้วก็รถปีใหม่ๆ ฟังทางนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นนิสสันนาวาร่ารุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ย้ำนะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ก็ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ รถ สาม ปีเองนะคะ ลูกค้า คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้น เปิดตัวราคานะคะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดนะคะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับโปรฟรีดาวน์ใครที่อยากจัดเงินผ่อนนะคะ ผ่อนเพียง หกพันแปดร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถนะคะสำหรับตัวรถนะคะจะเป็นสีขาวนะคะ ลูกค้าเป็นสีขาวเดิมโรงงาน รถคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ไม่มีตำหนิ รับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือไฟไหม้นะคะอ่าไม่มีตัดต่อใดๆเลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าเดิมนะคะ เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ ทะเบียนได้ เจ็ดเจ็ดแปดห้า อุบลราชธานีเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟหน้าเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นไฟหน้าเดิมจาก ศูนย์ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแกะนะคะ แล้วก็ไม่เคยเคลมหนักมานะคะ แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับล้อ ล้อเขาจะเป็นล้อกระทะเดิมนะคะสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนเป็นล้อแม็กหรืออยากเปลี่ยนเป็นแม็กซิ่งนะคะ ก็สามารถแจ้งได้พูดคุยกันได้เนาะแน่นอนนะคะคันนี้ก็เป็นตัว King Cab เปิดแคปได้นะคะ เลขไมล์ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร พวงมาลัย Power สีก้านนะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อาร์ ยู เอส บี เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยเนาะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำตัดสีเทานะคะ แล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกทั้งคันนะคะ รับประกันโครงสร้าง ไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะคะสำหรับด้านหลังตรงนี้นะคะ liner เป็น liner เดิมของนิสสันเลยนะคะ เป็นกระบะตูดเป็ดนะคะโฉมใหม่ของเขาเนาะก็มีกันชนท้ายมาให้ครบเรียบร้อยนะคะ เป็นตัว เอส แอล นะคะลูกค้าเดี๋ยวเราไปชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องค่ะ สำหรับตัวเครื่องนะคะจะเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลล้วนนะคะ อย่าเติมเบนซินเด็ดขาดนะ เป็นเครื่องของนิสสันเลยนะคะ รับประกันเดิมทุกจุดนะคะ แผ่นเพจมอกอยู่ครบนะคะเม็ดอาร์คอ่าแล้วก็มีระบบเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยนะคะ ก่อนส่งมอบมีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ รับประกันหลังการขาย หนึ่ง เดือนหรือ ห้าพัน กิโลเมตรนะคะ พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วไทยให้อีก หนึ่ง ปีเต็มนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ามาดูรถ ตอนนี้กัสอยู่ที่สาขาสำนักงานใหญ่บ้านน้ำพานะคะ สมยงคาร์เซ็นเตอร์ ใครที่มาไม่ถูกหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากสอบถามเส้นทาง โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ทำสัญญาฟรีทั่วไทยนะคะ ซื้อเงินสดฟรีค่าดำเนินการฟรีพรบและภาษีนะคะ ใครสนใจติดต่อเข้ามาอีกทีนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า รอรับสายอยู่นะคะ